สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอ้วนช่างเถอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็ จะพา FC นะครับมาซ่อมรถ Toyota Altis ปี 2008 เสียงดังนะครับ เสียงดังก็คือก็จะมาจาก ลูกปืนนะครับ นี่ครับเป็นลูกปืนของ Toyota Altis ปี 2008 เนี่ยนะครับ เสียงมันก็จะดังอย่างนี้นะครับ นะฮะ เสียงจะดังอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเสียงจะดัง เพราะฉะนั้นเราก็ ถอดออกมาเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ การถอดก็ สายพานของตัวพวกนี้จะเป็นสายพานเส้นเดียวนะครับ เราก็ดึงสายพานออกมาแล้วก็ถอด ตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับ อันนี้ผมถอดมาแล้ว เดี๋ยวผมจะ แสดงวิธีการใส่เข้าไปให้ดูนะครับ นี่คือตัวลูกปืนที่ซื้อมาใหม่นะครับ ตัวลูกปืนนี้ที่ซื้อมาใหม่ก็ ซื้อถูกซื้อแพงก็ขึ้นอยู่กับท่านแล้วครับ อันนี้ผมซื้อมาก็อยู่ที่250 บาทมั้งครับ ตัวนี้ นะครับ ก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าไป แล้ว ก็บวกค่าแรงไปเท่านั้นเอง บวกค่าแรงก็คิดไม่กี่ตังค์ละครับ เดี๋ยวเราก็ แสดงวิธีการเปลี่ยนเลยนะครับ ก็ นี่นะครับตัว ลูกปืนลอกที่เราจะต้องใส่เข้าไป ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มันจะเข้าไปอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปมันจะขันอยู่ในนี้ หรือเข้ามาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับตำแหน่งที่มันอยู่ ลักษณะการใส่ ตัวลูกปืนตัวนี้ก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่คับแคบนะครับ ก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆใส่นะครับ ก็ กุญแจที่จะต้องใช้ก็เป็นเบอร์ 17 นะครับ ค่อยๆขันเข้าไปนะฮะเพราะว่าถ้าเรารีบร้อนมันทำไม่ได้นะครับ เพราะเราต้องค่อยๆขันเข้าไป ใจเย็นๆนะครับ ครับตัวขั้นตอนตัวนี้ของมันนะครับ เราต้องใช้มือนะครับ เข้าไปขัน นะครับ ก็ ต้องใช้ความระมัดระวังมากๆหน่อยนะครับ ต้องใจเย็นเลยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใจร้อนมันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันพื้นที่มันคับแคบมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เราใช้มือ ขันเข้าไปแล้ว เราก็ถึงจะใช้เป็นตัวกุญแจ นะครับ เป็นแหวนข้างหรือเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ขันเข้าไปให้ มันแน่นนะครับ พอมันแน่นแล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนความนะครับ ครับตัวขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ ต้องใช้เป็น สายพานนะครับ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ สายพานก็ จริงๆก็อาจจะใช้ ความชำนาญได้หนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่า FC ของอ้วนช่างเถอะ ยังไม่มีความชำนาญพอนะครับ ก็ สามารถที่จะค่อยๆคิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นสายพานเส้นเดียว นะครับ ก็คือ ให้นึกอย่างนี้นะครับว่า เราไปคล้องตัวโมเล่ พอคล้องตัวโมเล่ปุ๊บมาปุ๊บแล้วมันก็จะมีตัว ลูกปืนที่เราเปลี่ยนออกนั่นแหละครับ เราก็เอาตัวด้านที่มันไม่มี ร่องนะครับ ใส่เข้าไปตรงนั้น นะครับ แล้วก็วนกลับเข้าไปตัวนี้จะไปปั่นตัวมอเตอร์ไฮดรอลิกอีกทีหนึ่งนะครับ พอปั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะวนกลับเข้ามา ตรงเข้ามาตัวนี้นะครับ พอมันจะตรงเข้ามาตัวนี้มันจะมาอยู่ที่ตัวไดชาร์จเลยนะครับ จากวนจากไดชาร์จมาปุ๊บมันก็จะไปวนเข้าไปตรงตัวปั๊มน้ำของ ตัว ปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ เอาตัวด้านที่มันไม่มีร่องเนี่ยนะครับ ใส่กับตัวปั๊มน้ำแล้วก็จะลากลงไปใส่ตัว คอมแอร์นะครับ จากตัวคอมแอร์มันก็จะไปอยู่ที่ตัวโมเล่เลย ตัวนี้ก็ ทำความเข้าใจอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็เวลาใส่ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ เวลาใส่นะครับ เราก็จะต้อง มันจะมีตัวกุญแจนะครับเนี่ยตรงที่มือผมล้วงเข้าไปเนี่ยแหละครับ มันจะใช้เป็นตัวกุญแจตัว เบอร์ 19 นะครับ เพื่อที่จะดึง ตัวสายพานเข้านะครับ ก็คือตัวสายพานเข้ากับตัวสายพานออกเนี่ย มันจะใช้ตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับ ครับท่านจะเห็นได้นะครับว่าตัวนั้นเป็นด้ามบล็อกนะครับ ที่ผมใส่เข้าไปนะตัวเป็นด้ามบล็อกแล้วตรงปลายด้ามบล็อกของมันก็จะเป็นกุญแจเบอร์ 19 นะครับ กุญแจเบอร์ 19 มันก็จะไปเข้าไป มันจะเป็นคล้ายๆกับตัวรูปน็อตนะครับ แล้วทีนี้เราก็ใช้กด ทีนี้เวลาเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นโชคอัพนะครับ พอมันเป็นโชคอัพปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้ สายพานเนี่ยมันใส่ได้ ง่ายๆนะครับ ครับ ท่านดูที่ตัวรูปนะครับ ท่านจะเห็นว่าผมกำลังใช้ตัวด้ามบล็อกนะครับ เป็นตัวกดนะครับ กดเพื่อไอ้เบ้า ผมก็จะใช้ตัวด้ามบล็อกเนี่ยครับพร้อมกับตัวปลายบล็อกนั้นนะครับ เข้าไปขันตัว น็อตเบอร์ 19 นะครับ ตัวนั้นมันจะเป็นคล้ายๆกับรูปน็อตเบอร์ 19 นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นน็อตนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเหลี่ยมที่จะใช้ ให้เราสามารถเอากุญแจเป็นรูปบล็อกเนี่ยสามารถไปขันได้ นะครับ ก็เมื่อใส่สายพานเสร็จก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามอ้วนช่างเถอะด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ 0878286270 นะครับ มีปัญหาเบรกคลัตช์ช่วงล่างก็ติดต่ออ้วนช่างเถอะได้นะครับ ปุ้นปุ้น